สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ เราพามาชมกับ Chevrolet Colorado นะคะ รถปี 04 ค่ะ 4 ประตูอีกแล้วนะคะ ทุกท่านหล่อๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างดอกยางหนาๆนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน ซื้อไปใช้งานกันได้ยาวๆ แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยทีเดียวค่ะ 135,000 บาทนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ ขายเงินสด เครื่องดีเกียร์ดีภายในกว้างใช้งานได้ปกติ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ทรงสวยพิมพ์นิยมค่ะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ เครื่องเกียร์ปกติขับขี่ได้สบายใช้งานได้เลยนะคะ ซื้อไปสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะทุกท่านปี 04 เกียร์ธรรมดานะคะ รถคันนี้อยู่ที่บ้านพระพุทธโคราช สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ